วันนี้พาทุกคนมารู้จักวัน Arbor Day หรือวันปลูกต้นไม้ประจำปีกันค่ะ
Arbor Day เนี่ยเป็นวันที่ทำให้คนเนี่ยหันมาตระหนักเรื่องของความสำคัญของต้นไม้ในการสร้างพื้นที่สีเขียวในเมือง
แล้วก็รวมไปถึงการเพิ่มพื้นที่ป่า ซึ่งอย่างหลังเนี่ยก็เป็นวิธีที่ต้องใช้ความรู้และความรอบคอบในการศึกษามากๆ
แต่การปลูกต้นไม้ในเมืองในบ้านที่พักอาศัยหรือว่าที่ทำงานเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำได้กันอยู่แล้ว ต้นกำเนิดของวันนี้ก็เริ่มต้นที่เนแบรสกาซิตี้ที่รัฐเนแบรสกาสหรัฐอเมริกา โดยคุณเจสเตอร์ลิงมอร์ทันนะคะที่มีความรู้และก็ความชื่นชอบในต้นไม้มากๆ และเขาเนี่ยก็เห็นว่าที่รัฐเนแบรสกาเนี่ยมีต้นไม้น้อยเหลือเกิน เขาก็เลยเชิญชวนให้คนเนี่ยมาปลูกต้นไม้กัน มอร์ทันนะคะที่เป็นบกข่าวหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นด้วยเนี่ยก็เลยใช้พื้นที่ในการให้ความรู้เรื่องประโยชน์ของต้นไม้จนทำให้คนในเนแบรสกาเนี่ยอยากปลูกต้นไม้กับเขาด้วยหลังจากนั้นนะคะ Arbor Day เนี่ยก็ถือกำเนิดขึ้นในวันที่ สิบ เมษายน หนึ่งแปดเจ็ดสองค่ะได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ คุณมอร์ทันเนี่ยเขาก็เลยตั้งเป้าด้วยนะคะว่าเขาจะปลูกต้นไม้ให้ได้ หนึ่ง ล้านต้นในเนแบรสกาค่ะ อันนี้ก็เหมือนผู้ว่ากทมเลยนะซึ่งเขาเนี่ยก็ชวนคนในเมืองเนี่ยมาร่วมกันปลูก หลังจากนั้นนะคะวัน Arbor Day เนี่ยก็เป็นที่รู้จักกันอย่างมากขึ้นค่ะ และท้ายที่สุดนะคะในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า นะคะวัน Arbor Day เนี่ยก็ถูกประกาศให้เป็นวันหยุดอย่างทางการของรัฐค่ะ และหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มแพร่กระจายไปยังรัฐอื่นๆตามมา ปัจจุบันนะคะวัน Arbor Day เนี่ยก็กลายเป็นวันหยุดของทั้งอเมริกาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งเขาก็ประกาศให้เป็นวันหยุดในทุกๆ วันศุกร์สุดท้ายของเดือนเมษายนนะคะ